สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ช่องข้าวหอม Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีข่าวดีค่ะสำหรับผู้ประกันตนหรือว่าลูกจ้างนะคะ เมื่อครม.ไฟเขียวลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นาน สาม เดือนค่ะ ก่อนจะไปรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับผู้ประกันตนหรือว่าลูกจ้าง เมื่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะ ไฟเขียวแล้ว ให้ปรับลดอัตราการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะสำหรับมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองห้าหกห้า เพื่อเป็นการลดภาระของนายจ้างนะคะ และเพื่อเพิ่มสภาพคล่องผู้ประกันตนหรือว่าลูกจ้างค่ะ ซึ่งการปรับลดอัตราการส่งเงินสมทบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เป็นเวลา สาม เดือน โดยให้มีผลตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ โดยมาตรา สามสิบสาม นะคะ ในส่วนของนายจ้างจากเดิมจ่ายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสำหรับลูกจ้างนะคะ ตามมาตรา สามสิบสาม เหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ สำหรับในส่วนของรัฐบาลนะคะ ก็จ่ายเท่าเดิมค่ะ คือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของผู้ประกันตนนะคะ ตามมาตรา สามสิบเก้า ให้ปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบจากเดิมนะคะ ที่จ่ายในอัตราเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ปรับลดลงเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งการปรับลดอัตราการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ ตามมติครม.เป็นระยะเวลา สาม เดือนนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้กองทุนประกันสังคมนะคะ จัดเก็บเงินสมทบประกันสังคมได้ลดลงนะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ ในส่วนของผู้ประกันตนนะคะ จ่ายเงินสมทบลดลงจำนวน เก้าพันแปดสิบ ล้านบาทค่ะ และนายจ้างนะคะ จะได้จ่ายเงินสมทบประกันสังคมลดลงจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ค่ะ สำหรับการรายงานอัปเดตความคืบหน้าสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆนะคะ เราจะมาอัปเดตกันในครั้งต่อไปค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ